ำท่าซึมมาปอบปีใหม่ยังขำเลยอะ
เฮ้ย ขอกล้องหน้าแบบในหนังหน่อยดิ
เอาใหม่
กล้องหน้าแบบในหนังอะ
เอ๊ะขอบคุณครับ
ไว้เอาแบบกล้องหน้าแบบในหนังอะทำเลยให้เรา
ท่าแอบถ่ายพวกพี่มากไปเลย
คือ
ขออะไร มาเลยค่ะ
ชำนาญกล้องหน้าไปอะ ชำนาญกล้องหน้าไง
แล้วเขากล้องหน้ามาบ้าง
เฮ้ยของพี่
ไม่
เต็มเลย พี่ว่ามันแข็งไอ้นี่มันแข็งแล้วมันเป็นเหมือน ทำให้กรอบมันเป็นของเป็นรอย
พัทยา
ไหนบ้างไอ้ปุ๊กไม่ค่อยได้มา เขินน้องนะ อ๋อมันไม่เขินดีกว่าวิ่งเข้าเรา นึกว่าเขินวิ่งหนี
พี่ยามาแล้ว
ไปถ่ายกับพี่โบ๊ท
ไม่ อย่าสิ
เอามาแล้ว
ไม่เอา
เร็วๆน้องนี่
มาแล้วนี่มาเร็ว มันเก็บไว้เหรอ ไม่ใช่
ไปนี่คนเก็บเพลงไว้จากที่คุณวิทยุนะเนี่ย
คอยรายงาน
นางฟังคลื่นเลยไม่รู้ว่าหูที่ไหนฟัง
ไม่นางได้ยินแค่คำว่าเพราะนางก็หมุนคลื่นหนีแล้วไปคลื่นอื่นต่อ
ไม่รู้ฟังได้ยังไงอ่ะ
รัก ยังไงไหม
อ้าว ไปให้ถ่ายเร็วเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วนางก็ไปกดเงิน
ซื้อจากไหนเนี่ย มาถ่ายรูปไหมเอาเด็กๆเอาเด็ก
ไอ้เด็กๆ
โอ้ยรีบเลยเด็ก
ไอ้กว่าแต่งหน้าก่อนนะ
ๆน้องสวยอยู่แล้ว
เอาเด็กๆแล้ว
เด็กจะนักศึกษา
พี่หานสวยอ่ะ
อิจฉาเด็กอีกเหรอ
สาวเด็ก
เกดแล้ว ของเราก็น่ารักนะเกดเนาะ
หน้าเหมือนกันทั้งวันแล้วเนี่ย
เสียใจบอกเกดหน้าแบบไหนเกด
ถ่ายรูป
คนแก่คนแก่
คนแก่
ยังไม่ถ่ายเลย
เร็วเดี๋ยวเสีย
วัยรุ่นวัยรุ่น
เฮ้ยเกินแล้ว
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
พอโดนไป210 บาทแล้วเนี่ย
ไปนะเดินมาละที่เหลือ
ไม่ยืมโทรศัพท์หน่อยมาดิ
เอาโทรศัพท์ก่อน